ไม่ทำอะไร ทำไมมันเด้งขา เดี๋ยวไฟฟ้าเหรอ
ใช่
เขียวเธอแชร์
เขีย
แชร์เหมือนกันเหรอ
ใช่ใช่
โอเค
<laughs> เหมือนคนบ้ากลางสยาม
อ่านคอมเมนต์สิ
ฮัลโหลฮัลโหล พี่ฝ้ายเข้ามาดูด้วย
กราบขอบคุณ ไม่รู้จะกราบขอบคุณขนาดไหนดี
ใช่ Move on <laughs> ทุกคนไปฟังกันหรือยัง ลงใน YouTube แล้วนะ อะไรนะ
ไม่ใส่
ใส่หูฟังแล้วฟังอะไรอะไลฟ์คนเดียว
ถ้าแบบพูดจะได้ชัดขึ้นไง
อ๋อ ผมยาวมากจริง จริงครับ ทุกคนอย่าลืมไปปั่นวิวนะฮะ ลงแล้ว โอ้ยเสียงดังจัง เมื่อไหร่จะได้เจอกันครับ โอ้ยอยากเจอพี่เลนมากเลยคิดถึงคิดถึง
ใครนะ
เพื่อนเพื่อน ไปอยู่สระบุรี สักอย่าง เอออยากไปทำเล็บใหม่อ่ะ ร้านปิดยัง
คุยกับคนในไลฟ์
อ๋อเหรอสวัสดีครับผม ไปทำเล็บก่อนได้ปะ
ก็ได้แหละ
ขอบคุณเมื่อกี้ใครไม่รู้ที่เตือนเรื่องเล็บนะ นี่ไงน้องไทยมาไทยมาไทยบอก move on เป็นวงกลม
เย้
ขอขอสักล้านวิวนะฮะขอบคุณมากครับถ้าได้ล้านวิว
ร้านด้วยเหรอ
ถ้าถ้าล้านวิวจะกลับมาไลฟ์อีกอะ <laughs> Move on เป็นวงกลม ได้แต่พูดแล้วเดินวนวน บอกจะเลยจากคนนี้
ของน้องไทย cover เลย
เออไทย cover ลงด้วยนะ หาใส่แมสด้วยนะครับ
เออค่ะ
ไม่กลัวกลัวพูดแล้วไม่ได้ยินไง ขอโทษครับลืมลืม ซิงเกิลต่อไปจะเป็น Move On เป็นเส้นตรง แล้วก็อันที่สามจะเป็น Move On เป็น Parabola แล้วก็จะมี Hyperbola เราออกสามปีเพลงหนึ่งนะ จะได้เจอกันอีกทีตอนสองห้าสองห้าหกเท่าไหร่วะสองห้าหกหกใช่ครับต้องฟังฟังหลังหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นน่ะ แล้วก็ก่อนแล้วก็ก่อนนอนด้วย
ก่อนนอนก่อน
เฮ้ยน้องน้องแนนจำเพลงเมฆได้ด้วย เพลงเมฆอันนั้นจะปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสามนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มีคนบอกจะรอด้วยปีสองห้าหกหกสวัสดีครับ
เดี๋ยว
น้ำ
เดี๋ยว
Move on เป็นวงกลมก็อย่าลืมไปปั่นวิวกันด้วยนะครับ อวดเล็บเหรอ นี่ตัวนี้เป็นใบพี่น้ำเขาเรียกว่าใบเลยนะ ลืมอีกแล้วเดซี่เหรอ
เออใช่แหละดอกดิ
แล้วอีกอีกฝั่งหนึ่งเป็นก้อนเมฆ เบื่อแล้วจะเปลี่ยน ลองทำทุกวิธีให้เดินมาจากคนนี้ ทุกคนไปแล้วนะ อย่าลืมไปตามเพลงกันด้วยแหละ บ๊ายบาย